ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่กำลังน้อยใจแฟนอยู่ว่าแฟนรักเราไม่มากพอแฟนไม่ให้ความสำคัญกับเรานะคะ คลิปนี้ค่ะเราจะมาคุยกันถึงสาเหตุของการน้อยใจและวิธีการจัดการค่ะ ว่าเราจะจัดการไอ้เจ้าอาการน้อยใจนี้ได้อย่างไรนะคะ มาติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องอาการน้อยใจค่ะ อาการน้อยใจกับผู้หญิงเนี่ยเป็นของคู่กันและเราก็จะเป็นกันมากๆตอนไหนรู้หรือเปล่าคะ เราจะเป็นกันตอนมากๆก็คือตอนที่เรายังรักกันใหม่ๆนั่นเองค่ะ ยังไม่ได้รักกันมากพอนั่นเองค่ะ แล้วเราจะน้อยใจยังไงไม่ให้รักของเราพังนะคะ ซึ่งบางคนนะคะ น้อยใจเตลิดเปิดเปิงนะคะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยนะคะ ซึ่งช่วงตอนที่เราคบหาดูใจกันนี่แหละค่ะ ช่วงที่เราตกลงปรงใจว่าเอ๊ะจะเป็นแฟนกันแล้วนะ ความคาดหวังแล้วของเราเนี่ยเราจะมีเพิ่มมากขึ้นไงคะ อีตอนจีบกันใหม่ๆ หรือว่าตอนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันอะด้วยความที่เรายังไม่ได้คาดหวังเนาะ ไออาการน้อยใจมันก็เลยยังไม่มีไง แต่นี้พอตกลงว่าเป็นแฟนกันแล้วนะ เราคาดหวังเยอะ เราคาดหวังสูงนะคะ ความคาดหวังของเราเนี่ยมีมากขึ้นทวีคูณค่ะ ว่าตัวเรานี้นั้นต้องมีความสำคัญนะ เขาต้องให้ความสำคัญกับเราเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ แต่พอเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดมันก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดอาการน้อยใจนะคะ อาการน้อยใจมันจะค่อยๆแทรกซึมเข้ามาตามรูขุมขนของเรานะคะ นะ เข้ามาจนถึงห้วงความคิดของคุณนะคะ ค่อยๆสะสมทบทบทบขึ้นไปนะคะ บางคู่เนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยก็มีนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะ สาเหตุของความน้อยใจยอดฮิตเลยนะคะ ช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือนะคะ เวลานะคะ ผู้ชายนะคะ มีเทศกาลอะไรนะช่วงเทศกาลของเขาเนี่ยเขาจะยุ่งวุ่นวายนะ อย่างตอนนี้เทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับเทศกาลของเขานะคะ เขาจะติดต่อคุณน้อยลงนะคะ ฝรั่งหลายคนก็จะสารวนเนี่ยหาต้นคริสต์มาสมั่งต้องทำอาหารบ้างต้อนรับแขกบ้างนะคะ หรือว่าบางคนจะต้องไปต่างจังหวัดถึงหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็บอกคุณล่วงหน้าค่ะว่าจะมีเวลาให้คุณลดลงนะคะ บวกกับเรานะตอนนี้เราก็อยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละซีกโลกใช่ไหม เราก็ไม่ได้เข้าใจไงว่าไอ้ธรรมเนียมบ้านเขาอะมันเป็นยังไงใช่ไหม ของเขายังอยู่ในเทศกาลครื้นเครงในขณะที่บ้านเราคริสต์มาสเราก็ไม่ได้มีอะไรใช่ปะ ทีนี้เราก็เลยเกิดอาการรู้สึกเหงา เหมือนเราอยู่คนเดียวแต่เขาสนุกอยู่ฝ่ายเดียวใช่ไหม ทีนี้ ไออาการน้อยใจเนี่ยมันก็จะแทรกเข้ามาว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงให้ความสำคัญกับครอบครัวเขามากกว่าเราล่ะนะคะนะเหมือนในกรณีนี้เลยค่ะกรณีนี้ค่ะมีจดหมายค่ะเขียนมาบอกว่านะคะแฟนจะไปคริสต์มาสค่ะกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดค่ะจะหายไปนะคะแล้วก็ติดต่อกับเราได้สั้นๆอันนี้คือฝ่ายผู้ชายเนี่ยแจ้งมาบอกเราไว้ก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะประมาณหนึ่งอาทิตย์คือแฟนขับรถไปต่างจังหวัดนะคะไปเยี่ยมญาติๆด้วยนะคะนะเราเลยมีความรู้สึกว่าอยากจะยุติการสื่อสารเพราะเหมือนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราค่ะนะซึ่งตรงนี้ค่ะเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาพูดคุยกับเราสม่ำเสมอไหมความดีที่เขามีให้นะคะหักลบกันได้หรือเปล่านะคะหรือว่าเขาเพิ่งมาเป็นช่วงนี้นะคะเขาถ้าเขามาเพิ่งมาเป็นช่วงนี้นะคะใส่ความเข้าใจเข้าไปค่ะใส่ความเข้าใจเข้าไปซึ่งณตอนนี้คุณอยู่ไทยคุณอาจจะยังไม่รู้สถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวฟังไปนะเดี๋ยวฟังไปท้ายๆจะมีส่วนหนึ่งของพี่ทอด้วยที่พี่ทอเคยเป็นเหมือนกันนะคะแล้วทีนี้ ก็เลยถามมาว่าอยากจะสอบถามค่ะว่าเราจะยุติการสื่อสารยุติความสัมพันธ์นี้ดีไหมคะโอ้โหนะคะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยนะคะมาค่ะก่อนที่อารมณ์น้อยใจจะมากไปกว่านี้มาฟังพี่ท้อก่อนนะคะเดี๋ยวคุณอาจจะทำให้มัน ทุเลาลงได้นะคะซึ่งตอนนี้ค่ะความน้อยใจกำลังพลุ่งพล่านเลยนะคะเข้าใจค่ะเพราะว่าใกล้คริสต์มาสเข้ามาแล้วใช่ไหมทีนี้อาการน้อยใจเนี่ยนะคะปกติเนี่ยส่วนใหญ่เรามันเป็นธรรมดาเนาะเราก็เป็นตัวตัวพี่เองก็เป็นบ่อยสมัยก่อนนะคะนะคะคือช่วงแรกๆของความสัมพันธ์เนี่ยเพราะอะไรเราจะต้องวิเคราะห์ก่อนว่าหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราเป็นเพียงแค่แฟนนะคะอาการเนี้ยเรามาเรามาเราคาดหวังแล้วเราเป็นแค่แฟนความสำคัญนะคะเราต้องวิเคราะห์ความสำคัญของตัวเรานะคะความสำคัญของเราตอนนี้ที่มีต่อตัวเขาเนี่ยมันอาจจะมีไหมมันอาจจะมีแต่อยู่ในอันดับท้ายๆไงนะคะนะคือแน่นอนว่าณตอนนี้ความสำคัญนะคะความสำคัญต่อครอบครัวเขาก็จะต้องเป็นลูกเป็นพ่อแม่พี่น้องของเขานะคะที่มาก่อนเราถูกไหมทีนี้ แล้วช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาเราไม่ได้อยู่เป็นบุคคลที่เขาจะต้องให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นเราอยู่อันดับท้ายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเออณตอนนี้อย่าไปอะไรมากนะคะรอเวลาค่ะรอเวลาที่คุณจะมีความสำคัญไต่ระดับความสำคัญขึ้นมานะคะตอนนี้นะคะลำดับความสำคัญของคุณอาจจะไม่ใช่ลำดับที่หนึ่งนะคะแต่ถ้าคุณใช่ตัวจริงนะคะแน่นอนว่าความสำคัญของคุณน่ะจะไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนะคะมันจะไต่มาเรื่อยๆนะคะจนมาถึง ตำแหน่งที่อยู่ใกล้เคียงกับลูกของเขานั่นเองค่ะ แล้วคุณวันนั้นคุณก็จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาด้วยเหมือนกัน นี่อยากให้คุณนึกถึงหลักความเป็นจริงค่ะ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่าบ้านเรามีงานนะคะ คิดว่าสมมติว่าบ้านเรามีงาน แล้วเราก็จะต้องยุ่งจัดงาน จะต้องยุ่งที่จะพูดคุยกับแขก พูดคุยกับญาติพี่น้อง ใช่ไหมเราก็จะไม่มีเวลาเหมือนกันนะคะ พี่น้องมาเราก็จะคุยสนุกสนานเฮฮา เราก็คงไปปลีกตัวคุยกับเขายาก แล้วช่วงที่เขานะคะเดินทางไปต่างจังหวัดเขาก็ต้องเป็นคนขับรถใช่ไหม เราก็ต้องคุยกับบุคคลที่อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นธรรมดาค่ะว่าเวลาเขาจะน้อยลงนะคะ นะ พี่ทอใช้วิธีคิดตรงนี้แหละค่ะนะ ผ่านมันมาได้นะ เมื่อก่อนเป็นค่ะ แล้วก็บางทีเราก็อิจฉาเขาไงอิจฉานะคะ บางทีเขาก็จะส่งรูปที่เขาฉลองคริสต์มาสกันนะคะ สนุกสนานเฮฮา แล้วเราล่ะนั่งเหงาอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหม เราก็จะรู้สึกอิจฉานะคะ ทีนี้เราก็จะต้องใช้ตรงนี้ล่ะค่ะ พยายามเข้าใจเขาถึงตาเราบ้างนะคะ เราก็จะสนุกนะคะ ปล่อยให้เขาเหงาบ้างเหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นบ่อยค่ะ มันก็จะสลับกันแบบนี้ บางครั้งเนี่ยคุณจรก็งอนเราเหมือนกัน งอนเราว่าเฮ้ยเราอะสนุกสนานเฮฮาโดยที่แบบว่าเขาเหงาอยู่บ้านคนเดียวนะคะ ซึ่งเป็นใครใครก็น้อยใจไงนะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วสาเหตุของอาการน้อยใจข้อที่สองนะคะ ซึ่งเป็นอาการสุดฮิตของสาวสายฝออีกอย่างหนึ่งก็คือน้อยใจเรื่องลูกของเขาค่ะ ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีการแบ่งนะคะแบ่งเลี้ยงลูกกันนะคะ เธออาทิตย์หนึ่งฉันอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็จะไปอยู่กับฝั่งพ่ออาทิตย์ฝั่งแม่อาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วอาทิตย์ไหนที่เขาอยู่กับฝั่งพ่อนี่แหละค่ะ เวลาคุยของคุณกับเขาก็จะไม่ปกติเหมือนอาทิตย์ที่ไม่มีลูกค่ะ คุณจะโดนแย่งเวลาไปจากลูกของเขานั่นแหละนะคะ ทีนี้เราก็เลยเกิดอาการรู้สึกน้อยใจขึ้นมาว่า เอ๊ะ ทำไม เราถึง ไม่ได้รับความสำคัญจากเขานะ ทำไมเขาไม่ให้ความสำคัญกับเรา ทำไมลูกมาแล้วจะต้องผิดปกติด้วย ลูกมาแล้วทำไมเวลามันต้องน้อยลงด้วย บางทีเนี่ยคุยคุยกันอยู่แป๊บนึงนะคะ ก็บอกว่า เอ้ย เดี๋ยวถึงเวลาทำอาหารให้ลูกแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปทำอาหารให้ลูกก่อนนะ นะ หรือว่า เดี๋ยวไปสอนการบ้านลูกก่อนนะ ต้องไปสอนการบ้านลูกแล้วนะคะ ต้องไปเล่นกับลูกแล้วนะคะ ถึงเวลาเล่นกับลูกแล้วนะคะ หรือเดี๋ยวต้องพาลูกไปเตะบอลนะคะ อุ๊ย กิจกรรมเต็มวันเลยบอกเลยค่ะ ฝรั่งเนี่ยนะคะ เอ่อ ถ้าเขาจะใส่ใจดูแลต้องมีกิจกรรมให้ลูกนะคะ คือจะไม่ปล่อยให้ลูกแบบเล่นเองอยู่เองเฉยๆเหมือนคนไทยบ้านเรานะคะ คนที่นี่เขาจะต้องแบบว่าประกบลูกเลยนะคะ ทำการบ้านไม่ใช่ว่าปล่อยให้ลูกทำคนเดียวนะ ต้องมานั่งทำกับลูกอย่างนี้เลยค่ะนะคะ ซึ่ง บางครั้งเนี่ยบอกบอกเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีลูกอ่ะคุณจะยิ่งไปใหญ่เลย คุณจะยิ่งไม่รู้จักวิธีการเลี้ยงลูกเลย คุณจะยิ่งเกิดอาการน้อยใจเข้าไปใหญ่เลย แต่ถ้าใครถ้ามีลูกมาแล้ว คุณก็จะพอเข้าใจบ้างนะคะ แต่เราก็ขนาดเรามีลูกแล้วนะ เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยโอเวอร์มากเกินไปนะคะไออาการเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยมัน spoil มากเกินไปนะ คือยังไงล่ะ ฝรั่งเนี่ยเลี้ยงลูก อ่า spoil มาก spoil มาก ดูแลมากเกินไปนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย การเลี้ยงลูกของเขาเอาจริงๆขนาดเด็กโตแล้วนะคะ แปดเก้า ขวบนะคะ แทบจะแบบว่า อย่างเดียวที่ไม่ได้ทำให้เขาก็คือการตักข้าวกินข้าวแค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นทำให้เขาหมดทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำการบ้านก็ต้องเปิดกระเป๋าออกมาเอาการบ้านมาวางเอาไว้ให้ลูกนะ ทำการบ้านเสร็จแล้วก็หยิบอ่า ใส่ลงไปในกระเป๋าให้ลูกนะคะ หรือวันไหนมีพละมีต้องเล่นกีฬาจะต้องเอาเสื้อผ้าเอาอะไรอย่างเสื้อผ้าถุงเท้าอะไรเงี้ยยัดใส่กระเป๋าไปให้ด้วยก็เป็นหน้าที่ของเขาหมดเลยนะคะ ก็คือทำทุกอย่างนะคะ บริการทุกอย่างเลยทำอย่างนี้ให้ลูกนะคะ ซึ่งหลายบ้านเป็นฝรั่งหลายบ้านส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ตอนเล็กๆเขาจะดูแลเขาจะดูแล ลูกอย่างดีค่ะ ซึ่งจะแตกต่างกับตอนโต ถ้าเด็กโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยพ่อเขาก็ความสนใจมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆ ไม่ไม่ได้แบบว่าเฝ้า เป็นไข่ในหินเหมือนอย่างตอนเล็กๆนะคะ ถ้าใครนะคะไปเจอลูกติดที่แบบว่ายังเล็กๆอยู่นะคะ ก็จะต้องอดทนนิดนึง นะคะ ต้องอดทนนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเดี๋ยวเขาโตแล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ปัญหาลูกติดที่โตขึ้นมาหน่อยนะคะ หรือเป็นวัยรุ่นหรือเป็นวัยทำงานแล้วอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบนึงค่ะนะคะ ความเกรงใจของพ่อก็จะมีอีกแบบนึงนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ขนาดตัวพี่ทอเองเนี่ยใจกว้างอย่างมหาสมุทรเลยนะ เรายังเกิดอาการน้อยใจเลยนะภาษาอะไรนะคะ กับคุณจะไม่น้อยใจนะคะ มันเป็นอาการปกติเลยค่ะน้อยใจนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องฝึกค่ะ ต้องฝึกว่าแล้วก็วิธีการจับกำจัดนะคะ <laughs> จัดการกับเจ้าอาการน้อยใจเนี่ยออกไปนะคะเราจะเล่านะเหตุการณ์ที่มันฝังใจนะ เรื่องอาการน้อยใจนะ ที่มันฝังใจอยู่เรื่องนึงก็คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ เขาอะ ตัวคุณจอเนี่ยไปเล่นสกีกับลูกๆนะคะนะทางเหนือ แล้วทีนี้ตอนนั้นเราไม่เข้าใจไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยไป ไม่เคยไป แล้วทีนี้ไอ เขาไปกันประมาณหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็การคุยของเราเนี่ยก็คือลดน้อยลงมากๆเลยนะคะ เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่เราเกลียดความรู้สึกตัวเองมากๆเลยนะคะ คิดว่า เฮ้ย ไม่มีเวลาเลยเหรอ <laughs> ทำไมเธอไม่แบ่งเวลาให้ดี ทำไมเธอไม่มีเวลา เธอเวลาเธอน้อยมาก คือบางทีเขาโทรมาเนี่ย เขาก็อยู่บนเชิงเขาแล้วใช่ไหม แล้วก็ให้วิดีโอคอล นี่นี่ฉันเล่นกันอยู่นะ คือโชว์เราไง โชว์เราอยากจะโชว์ให้ละให้รู้ว่า เฮ้ยนี่นะเล่นสกีกันอยู่นะ ซึ่งมันเป็นแบบว่า เราก็ยิ่งเกิดอาการอิจฉาเพราะเราก็ไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้สนุกกับเขาไงใช่ไหมแล้วเราก็คิดไปเองอีกว่าเอ๊ะแล้วทำไมตอนขับรถล่ะไม่มีเวลาเลยเหรอซึ่งเราต้องคิดค่ะพอคิดย้อนกลับไปอ๋อเขามีเวลาแต่ด้วยความที่ลูกเขาก็นั่งอยู่ในรถเนาะความเป็นส่วนตัวก็ไม่มีไงคือฝรั่งเนี่ยบางทีเขาคุยเขาก็อยากที่จะคุยกันจูจีดีดากับเราใช่ไหมบางทีก็ไม่อยากให้ใครได้ยินใช่ไหมก็อาจจะอายลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ก็เลยทำให้เขาเนี่ยคุยกับเราได้น้อยลงนะคะเพราะว่าขับรถเราก็ต้องไปทำกิจกรรมนะทางสกีนะคะซึ่งพอตอนหลังเนี่ยค่ะตัวเองไปเองก็เลยรู้ไปเที่ยวเองนะคะก็เลยรู้ว่าอ๋อเขาเล่นกันจริงจังขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เล่นกันทั้งวันอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งสกีทางสวีเดนเนี่ยนะคะเวลาเราไปเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่า เป็นเหมือน activity ใหญ่ๆเลยนะคะคือไปไปเช่าอาจจะเป็นเช่าบ้านเลยนะคะหรือว่าเป็นโรงแรมก็ได้นะคะก็คือไปอยู่กันทั้งอาทิตย์เลยแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในตรงนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นสกีนะคะนะที่พักจะอยู่บนตีนเขาแล้วก็สกีแล้วก็จะมีผับมีบาร์มีร้านอาหารอะไรอยู่ตรงนั้นเลยนะคะซึ่งพอหลังเล่นสกีปุ๊บพอลงมาปุ๊บทั้งชุดสกีเนี่ยค่ะเดินเข้าผับนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตหลังสกีอะค่ะก็จะไปดื่มกันช่วงเย็นๆนะนะคะไปปาร์ตี้ไปอะไรทั้งๆที่ยังไม่ได้อาบน้ำกันค่ะเขาเรียกว่าคอนเสิร์ตที่ว่าเหมือนว่าให้เหมือน entertain ให้คนได้สนุกสนานอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วพอ กินดื่มเสร็จอะไรเสร็จแล้วอ่ะก็กลับเดินกลับมาที่ห้องพักนะคะมาอาบน้ำมาอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็ ไปทานอาหารไปดินเนอร์อีกไปดินเนอร์อีกเนาะเอ้ยซึ่งเวลาเขาก็หมดแล้วจริงๆแล้วมันก็อย่างนี้จริงๆทุกวันเลยนะคะซึ่ง เราถึงเข้าใจว่าอ๋อแบบนี้นี่เองนะคะนะเพราะฉะนั้นค่ะใส่ความเข้าใจเข้าไปเยอะๆค่ะแล้วเราจะจัดการกับอาการน้อยใจได้อย่างไรนะคะมาฟังกันค่ะข้อแรกเลยถ้าจะให้ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยนะอดทนอย่างเดียวเลยค่ะเราจะต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะถ้างี่เง่ามากไปนะคะเขาก็จะมองว่าเราเนี่ยใจแคบไม่น่ารักเลยนะคะเดี๋ยวจะเบื่อเราซะก่อนนะคะแล้วเราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะลองเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะจินตนาจินตนาการว่าเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นเราจะเหมือนเขาไหมเราจะทำเหมือนเขาไหมนะคะก็เลยลองดูค่ะตอนนั้นพี่ทอก็ใช้วิธีการนี้ค่ะนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเวลาถ้าเขาไม่มีเวลาให้กับเรามากนะคะอย่างเช่นถ้าลูกเขามาเนี่ยเราก็จะ พยายามที่จะยุ่งวุ่นวายกับพี่น้องเรานะคะครอบครัวของเราบ้างนะคะถ้ารู้ว่าโอ้อาทิตย์นี้นะคะเขาจะมีปาร์ตี้นะเอ้ยเราก็มีปาร์ตี้บ้านเราบ้างสิใช่ไหมทีเนี้ยพอถ้าเราก็สนุกเขาก็สนุกอาการนี้ก็จะไม่เกิดค่ะนะคะมันก็จะช่วยได้นะคะนะมันก็จะยุ่งยุ่งตัวเราก็จะยุ่งยุ่งแล้วก็ไม่มีเวลาไปนั่งน้อยใจเขานะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเรานะคะตอนหลังเนี้ยพี่ท้อใช้วิธีเนี้ยลองไปทำกันดูนะคะวิธีนี้ได้ผลจริงๆหรือคุณอาจจะชวนเพื่อนนะคะออกไปเที่ยวกันนะคะออกไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันนะคะอย่าอยู่คนเดียวค่ะเพราะถ้าอยู่คนเดียวอาการฟุ้งซ่านก็จะเข้ามาครอบงำมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วข้อที่สองค่ะบอกให้เขารู้เลยค่ะถึงความรู้สึกของเราว่าเราน้อยใจนะบางครั้งค่ะผู้ชายเขาก็ไม่รู้ค่ะว่าเฮ้ยเขาว่าแค่แชร์ความสุขของเขามาให้เราเห็นนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเราน้อยใจใช่ไหมเราก็บอกไปเลยค่ะเฮ้ยเราเห็นอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกน้อยใจจังเลยว่าทำไมเราไม่ไปอยู่ตรงนั้นหรือว่าคุณทำไมไม่ให้ความสำคัญกับเรามากเท่ากับครอบครัวของของคุณนะคะคือถ้าเขารู้แล้วเขาอาจจะช่วยให้มันดีขึ้นได้เขาอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้เขาอาจจะพยายามพูดคุยกับคุณให้มากขึ้นทำให้คนคุณรู้สึกมีความรู้สึกดีๆมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะคอนแทคคุณมากขึ้นในช่วงเวลาที่เขามีคนอื่นหรืออาจจะวิดีโอคอลให้คุณได้คุยกับ พี่ๆน้องๆของเขาญาติพี่น้องของเขาอะค่ะมันก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นทีนี้พี่ดาวก็เคยใช้ค่ะนะคะคือเมื่อตอนก่อนนั้นคือบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยเวลาลูกเขามานะคะเราเวลาของเราน้อยลงเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่าเวลาลูกคุณมาเนี่ยคุณเวลาของคุยของเราเนี่ยไม่มีคุณภาพเลยแล้วเรารู้สึกแบบเนี้ยช่วยเราหน่อยได้ไหมช่วยจัดการให้เราหน่อยได้ไหมพยายามทำให้เวลาอาจจะไม่ได้คุยมากมายนะคะแต่ขอให้เป็นเวลาคุยที่มีคุณภาพนะคะเราไม่อยากงอนเราเหนื่อยเราเหนื่อยกับอาการน้อยใจเราเหนื่อยกับอาการงอนนะคะเราขอไม่มากหรอกนะคะแต่ทำให้เราหน่อยนะคะช่วยทำให้เราหน่อยคือสื่อสารให้เขารู้นะคะว่าอาการน้อยใจมันเริ่มมาแล้วนะเออช่วยจัดการหน่อยข้อที่สามค่ะให้คิดว่าเดี๋ยวลูกเขาก็โตค่ะแล้วความสำคัญของเราก็จะโตขึ้นด้วยนะคะนะคือฝรั่งเนี่ยตอนเขาเลี้ยงลูกเล็กๆกับตอนโตจะแตกต่างกันมากค่ะนะคะตอนเล็กๆเนี่ยทำให้ลูกทุกอย่างนะคะทุกอย่างจริงๆนะคะอย่างที่บอกไปนะคะบางครั้งเราก็ดูว่ามันมากเกินไปนะคะแต่ทีนี้เราก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าเข้าไปสอนลูกเขาโดยตรงนะคะอาจจะพูดคุยผ่านแฟนของคุณนะคะถ้าคุณเข้าไปในชีวิตของเขาแล้วนะคะเข้าไปในชีวิตเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วนะคะถ้าคุณแบบว่ามันขวางหูขวางตามากเกินไปนะคะใช้วิธีการคุยกับแฟนของคุณค่ะอย่าจัดการด้วยตัวเองเพราะว่าเขาไม่ใช่ลูกของเรานะคะเขาไม่ใช่ลูกของเราเราอย่าไปจัดการอย่าไปถือว่าเราเป็นแม่เขาอย่าไปถือวิสาสะเข้าไปสอนเขาซึ่งเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ยเขาไม่รับเรา แอนตี้เรานะคะ ถ้าคุณไปไปก้าวก่ายไปสั่งเขาเยอะๆ เขาจะแอนตี้คุณนะคะ แล้วก็เขาไม่ได้ถูกสั่งสอนมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆ ค่อยๆปรับค่ะ แล้วก็พยายามเอาชนะใจเขาให้ได้ก่อนนะคะ เอาชนะใจพ่อเขาให้ได้ก่อน คุยกับพ่อเขาให้รู้เรื่องก่อนนะคะ แล้วค่อยไปจัดการกับลูกก็ยังไม่สายนะคะ นะ แล้วก็เดี๋ยวลูกเขาโตขึ้นนะคะ ความสำคัญของลูกเขาก็จะเริ่มน้อยลงนะคะ อดทนนิดนึง เดี๋ยวนี้ปีปีหนึ่งเร็วจะตาย พี่ท้อเผลอแป๊บเดียวนี้ก็ ห้าหก ปีแล้วนะคะ นะ น้องฟิลิปแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะตอนนี้ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ใช้ได้ผลก็คือใช้วิธีการชม ใช้วิธีการชมมาก่อนนะคะ แล้วค่อยพยายามพูดในข้อสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมบอกเขาไป แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องวิธีการเลี้ยงลูกเนี่ยมันอีกเยอะมันอีกยาวนะคะ ไว้ค่อยมาแตกย่อยกันอีกอีกหัว หัวข้อต่อไปนะคะ แต่วันนี้นะคะ แค่คุณให้รู้ ให้รู้ว่า เฮ้ย ขั้นตอนว่าเดี๋ยวลูกเขาก็โตแล้วนะ ความสำคัญมันก็จะลดน้อยลงนะคะ แล้วทีนี้วันนี้เราโฟกัสอยู่แค่นี้ค่ะ ว่าให้เราเลิกน้อยใจ ข้อที่สี่ค่ะนะคะ คือการเลิกคาดหวังค่ะไอ้วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีที่ได้ผลเร็วที่สุดค่ะ ต้องจัดการกับอารมณ์ตัวเองค่ะนะคะ เพราะเมื่อเราคาดหวังเมื่อเราคาดหวังที่จะให้เขาทำอะไรให้เราสักอย่างหนึ่งแล้วเขาไม่ทำเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราน้อยใจและอาการทุกข์ใจค่ะ มันก็จะเข้ามาครอบงำค่ะ ถ้าคุณไม่อยากทุกข์นะคะ ก็แค่หยุดแค่นั้นเองนะคะ แค่หยุดน้อยใจพูดนะ พูดแล้วเหมือนง่ายใช่ไหมคะ พูดแล้วเหมือนง่ายส่วนใหญ่นะคะ จะมาหยุดความคาดหวังกันตอนที่มาอยู่ด้วยกันแล้วสักระยะหนึ่งค่ะนะ สักปีหลังๆนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นการทำใจมากกว่านะ เป็นวิธีการทำใจ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือน้อยใจจนแบบไม่รู้จะน้อยใจยังไงแล้ว แล้วก็เลยว่า เอ้ย แล้วฉันจะน้อยใจไปทำไมใช่ไหม ก็เลยหยุดคาดหวังนะคะ ตอนมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เราก็เลยหยุดคาดหวัง พอไม่คาดหวังเนี่ย เราก็ไม่น้อยใจนะคะส่วนใหญ่ผู้หญิงที่มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งแล้วกับผู้ชายเนี่ยนะคะ ก็จะต้องพยายามสร้างความสุขขึ้นมาด้วยตัวเองค่ะนะคะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเริ่ม แล้วก็เรียก เขาเรียกว่าสร้างสังคม สร้างสังคม สร้างทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราเองขึ้นมานะคะ มันจะทำให้เรานะคะ ลดอาการน้อยใจลงนะคะ ทำงานเยอะๆนะคะ ทำงานเยอะๆ ให้ความสำคัญกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็รักตัวเองเยอะๆ เหล่านี้แหละค่ะ มันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงนะคะ แล้วก็ใส่ความเข้าใจไปเยอะๆนะคะ เข้าใจมนุษย์ เข้าใจธรรมชาติ เข้าใจความเป็นมาเป็นไปแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้คุณนะคะ รู้สึกดีขึ้น รู้สึกดีขึ้นแล้วก็จะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเด็กไงคะซึ่งอันเนี้ยถามว่ามีจริงไหมจริงค่ะเพราะตัวพี่ทอก็เป็นนะบางทีเราก็มีความรู้สึกอยากจะแย่งความรักอยากที่จะแบบมีความรู้สึกโดนแย่งความรักอย่างนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาคนหนึ่งค่ะอาการรักโลภโกรธหลงมีได้นะคะแต่ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันไม่มากเกินไปไม่เกิดทุกข์นั่นแหละค่ะคือแนวทางของเราที่เราจะต้องปฏิบัติธรรมนะคะวันนี้ค่ะนะคะ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะแล้วก็ใกล้คริสต์มาสแล้วใกล้เทศกาลแห่งความสุขแล้วก็พี่ทอก็ขอให้ทุกคนนะคะเจอนะคะสิ่งดีๆได้รับของขวัญจากลุงซันต้านะคะของคุณนะคะนะก็ยินดีดีใจที่ได้พบกับทุกๆคนนะคะวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we.